ปากดีหลังแข่ง มาเลยครับ ผลบอลเมื่อคืน ลิเวอร์พูลเสมอเอเวอร์ตัน 2-2 เกือบชนะ แต่ก็โดนท้ายเกม เคอร์ติส โจนส์ติดทหาร ดูคูเล่ก็ติดทหาร อาร์เน่ สล็อตก็ไปเป็นหัวหน้าเกณฑ์ทหาร บอกได้เลยว่า ใบแดงทั้งสามใบนี้ เดือดหลังจบเกม จบงานนี้ลิเวอร์พูลซวยแน่เลย อาร์เน่ สล็อตไม่ได้คุมเกมข้างสนามอย่างน้อย 2-3 นัดอะ โอ้โห ไปเกณฑ์ทหารกันซะงั้น